สวัสดีค่ะทุกคนนิวเองค่ะ วันนี้อุ้ยเรากลับมาในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Camping กันอีกแล้วนะคะทุกคน ก็ part ที่สามแล้วเนาะ สอง part ที่ผ่านมาเราไม่ผ่านสักทีนะคะ part ที่สามนี้เราจะผ่านหรือไม่ไปดูกันเลยค่ะทุกคน อืม ไปทางไหนดี เพื่อน มานี่ อีกสองคนน่ะ มานี่ ตามมา เอ่อ ไปทางไหนดีเพื่อน ทางเนี้ยเหรอ เอ้ย Oh no this way What เมื่อกี้เสียงอะไร <laughs> โอ้ มันไม่ได้หลอกฉัน วาย เดี๋ยวตรงนี้มันจะมีเพลงนิวต้องขออนุญาต ปิดมัน เงียบกริบหมีอีกแล้วฉันบอกว่าฉันเกลียดหมีไง มาทุกคน ตรงนี้ต้องมีเสียเลือดกันหน่อยนะคะ เราเดินตามหลังหมี <laughs> อุ้ยไม่เสียเลยว่ะ เป็นครั้งแรกนะเนี่ย ที่ไล่จับกับหมีแล้วไม่เสียเลือดเลย เราหวังว่าเพื่อนจะรอดนะ ตรงตรงนี้มันต้องใช้ความเร็วหน่อยนะคะ ไม่งั้นเราจะเสียเลือดได้ ตอนนี้มีกันอยู่สี่คนนะคะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย รอดกันหน่อยดิ เฮ้ย เราแรงไม่ดีแล้วนะเว้ย เออ ช่วยรอดเพื่อเราหน่อยสิ ไม่ ไอ้ย อะไรวะเนี่ย ได้เหรอวะ What เธอแช่งเขาเหรอ ฮะ อยู่ได้ อะไรคือการแช่งกันตรงนี้ เอิ่ม No you เอ้ย เขาแช่งกันว่ะ เป็นอะไรกัน ทางไหน ทางนี้เหรอ เธอแน่ใจนะ เดี๋ยวนะ เหลือกันอยู่สามคนเหรอ ห้าคน แล้วที่เหลือ มันอยู่ข้างนอกเหรอ เข้ามา เข้ามานี่ มานี่ อย่างโง่ไปหน่อยเลย เห็นเขาไปทางนี้กันนะทุกคน ไปตามไป อ๊ะ ไม่น่าเลย I heal you I heal you already I have one just one อ้าว อุ้ย ทุกคนเห็นปะ ทุกคนเห็นปะ ทุกคนเห็นใช่ปะ ไม่มีใครมีร่มเลยเหรอ F คุณคืออะไร เอฟ เค คืออะไร อ่านไม่ออกโว้ย เป็นอะไรกับ monster จะออกไปให้เสียเลือดเปล่าๆทำไม เฮ้ยเฮ้ยมีคนออก <gasps> จะออกไปทำไมถึงสองคน ฉันขี้เกียจฮิวสองคนนะ เอิมอืมอืมฉันถามหน่อยทำไมเลือดแกเหลือแค่นี้ นะ แกเล่นอะไรมา หา คือฉันไม่เข้าใจว่าทำไมต้องออกกันไปหลายคน ฉันขี้เกียจฮิวหลายคน ลูกนี้ฉันออกไปเองดีกว่า แต่นิวรู้สึกว่ามันฮิวตัวเองมันฮิวยากมากเลยทุกคน จำคราวที่แล้วได้ไหม โอ๊ย มานี่ อย่าไปกันหลายคน คำ Don't go out เข้าใจไหม มีอีกคนนึงยังรอดอยู่นะคะ นิวไม่รู้ว่าเขาจะเอากลับมาได้ไหม นิวว่านิวเปิดไว้เลยดีกว่านะคะ เอ้ย เขากลับมา นิวได้ยินเสียงผีโผล่ <gasps> เขากลับมา เขาไม่รอดแล้ว นี่เหรอ นายจะไปเหรอ คราวที่แล้วเรายังเกี่ยงกันอยู่เลยนะ นายจะไปจริงเหรอ <gasps> ทุกคนคะ มองหน้านิวด้วยค่ะ เห็นหน้านิ่งๆอย่างนี้ แต่ว่านิวเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่นิวเล่นมาหลายรอบก็ไม่ผ่านสักทีนะคะทุกคน อืม เอ๊ะ <gasps> หวังว่าพวกนายจะเก่งพวกปลากลัวอะไรพวกนี้กันนะนะ อะไรนะ รอดอยู่คนเดียว ถามจริง จริงเหรอ คนเดียว จริงเหรอ ไม่เชื่อได้ไหม ไม่เชื่อได้ไหม ต้องเชื่อแล้วแหละ มา นิวขอ โอ้ยหยุด นิวขอเป็นคนไม่ถูกลักพาตัวแล้วกันนะคะ เพราะนิวคิดว่านิวรู้ตำแหน่งแน่ชัดแล้วนะคะว่าเวลาถูกลักพาตัวมันจะอยู่ที่ไหน นิวคิดว่านิวรู้นะคะทุกคน ขออย่าให้เป็นนิวแล้วกัน มันมักจะเป็นนิวตลอดเลย นิวเบื่อนะเนี่ย ขอร้อง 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 โอ้ยบ้าเอ้ย Help Help me Help แน่นอนค่ะ ว่านิวจะไม่ย่อท้อกับแมปนี้ นิวจะทำต่อแน่นอนค่ะทุกคน แต่เมื่อไหร่นิวก็ไม่รู้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ